สวัสดีครับผมเฮียเม้งนะครับวันนี้ก็มี trick เล็กน้อยสำหรับผู้ที่ต้องการถอดแบต iPhone เพื่อจะเปลี่ยนนะครับตั้งแต่รุ่น ห้า เอส ขึ้นมาเนี่ยมาจนรุ่นล่าสุดเลยนะครับ ในการถอดแบตออกเนี่ยซึ่งมันจะถอดออกยากมากนะครับถ้าเราไม่ลอกกาวที่เขาติดอยู่หลังแบตออกนะครับผมวันนี้จะมีวิธี trick เล็กน้อยถอดกาวติดหลังแบตออกให้สามารถถอดแบตออกง่ายๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ตัวที่สาธิตนี่ผมเป็น หก เอส นะครับ ให้สังเกตด้านท้ายของแบตนะครับจะมีแถบกาวอยู่สองแถบนะครับติดอยู่นะครับ เดี๋ยวลองครับท้ายหาแล้วแหลมๆนะเขี่ยแถบกาวออกเราจะเห็นกาวขาวๆเหนียวๆอยู่นะครับ นี่แหละครับ ต้องค่อยๆดึงออกนะครับอย่าให้ขาดนะครับถ้าขาดก็ จะยากต่อการถอดอีกทีนะครับ ใช้เวลาหน่อยนะครับแต่ว่าแบตรักษาสภาพแบบได้ดีครับ ต้องดึงดีๆหน่อยครับชอบขาด มาแล้ว อย่าฝืนมันนะครับ ถ้าฝืนมันขาด เราจะเข้าไปเอายาก ค่อยๆไปนะครับ เพราะผมซ่อมมาบางทีผมแกะเครื่องของลูกค้ามาเห็นแบตเบี้ยวบูดก็เพราะว่า เขาไม่ได้ถอดแบบนี้ครับ เขางัดแบตเลยพองัดแบตปุ๊บ รูปทรงของแบตก็เสียทำให้แบตของลูกค้าเสียหายด้วยครับ ค่อยดึงไปครับ อย่ารีบครับ โอเคครับแล้วนะแล้วก็เหลืออีกอันหนึ่งนะครับ เราจะเห็นกาวพวกนี้ติดอยู่หลังแบตประเภทพวก ห้า เอส หก หก พัท หก เอส พัท หก เอส นะครับประมาณนี้ครับ ค่อยๆนะครับส่วนอันนี้ก็ ต้องออกทางขั้วแบตนี่ครับดึงมา ต้องดึงค่อยๆครับระวังขาด ครับ ก็จะออกแบบง่ายดายครับ นี่นะครับ แบตจะรูปทรงสวยงามนะครับ ทริปแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม